เกเทล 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 ดึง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 
พ่อดูข้างในสิ พ่อดูข้างใน
เออ
ดูข้างใน
มัดเขาปิดไว้
ข้างใน
มัด เดี๋ยวน้องขาหล่นรูไปไปขยับให้หมดเลย ไปขยับให้หมดเลยที่เป็นลงรูเนี่ย ดึงให้หมดเลย
อันนี้ก็หน้าที่เขาสิ น่ะแล้วฝั่งนี้ก็เปิด ฝั่งนี้เดินอีนี่ก็เปิดฝั่งนี้เปิดอีนี่ก็ปิด เบบี้
นั่งด้วยกระโดดเรานั่งลงแล้วก็เด้งขึ้นมา เออ ฮึบ